ได้ยินไหมคะ การเงินช่วงนี้สะพัดสะเพไปถึงขั้นไหนแล้ว โอ้ คุณมีกำไรดี <laughs> กำไรงามที่แม่หมอบอก คุณจะมีแบบว่า จะมีแบบว่ามีซื้อของเข้าบ้าน ซื้อของเข้าบ้าน มีการแบบว่าอยากจะ จัดงาน เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบว่าอยากจะขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าแบบว่าอยากจะ ดูแลตัวเองแบบว่า ซื้อของที่ เป็นสกินแคร์อะไรดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะว่ารายได้คุณเข้ามาดี รายได้คุณเข้ามา เนี่ยนะคะ รายได้คุณเข้ามาช่วงนี้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ไพ่ใบสรุปหน่อย เพื่อความสบายใจของคนวันเสาร์ ไพ่ใบสรุป ช่วงนี้นะคะ คุณก็จะมีแบบ การเฉลิมฉลอง มีงานรื่นเริงสังสรรค์ มีการวันหยุดพักผ่อน มีการที่ไปแบบว่า ออกกำลังกายก็ได้ มีการที่ไปแบบว่าไปจัดงานปาร์ตี้ จัดงานปาร์ตี้ จัดงานเฉลิมฉลอง ร้องเพลงกันแบบ เหมือนจัดงานอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ หรือว่าถ้าคุณเป็นคนโสดอยู่คนเดียว คุณก็จะมีแบบว่า มีอารมณ์ดี มีอารมณ์ดี ภาวะจิตใจที่อิ่มฟู อิ่มหนำสำราญขึ้นนะคะ นี่นะคะ การเงินการงานคุณแบบว่าที่คุณอดทนสู้มา ที่คุณอดทนสู้มามันไม่สูญเปล่า มันได้รับการแบบว่า รับการ ยังไงอะ ชื่นชม ได้รับการชื่นชมยกย่อง แล้วคุณก็จะได้แบบว่าไป make over ใหม่ make ตัวเองใหม่ แล้วก็คุณจะมีภาวะที่อารมณ์ดี แล้วก็ สุขภาพจิตดีมากขึ้นนะคะ เหมือนมีฟีลแบบ จะถูกรางวัลอะไรด้วยนะ ใช่ จะมีฟีลดีอะสำหรับเรื่องการเงิน ได้ทำงานที่ตัวเองชอบด้วย นะคะ สำหรับวันนี้คนวันเสาร์ก็มีประมาณนี้นะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เงินทองไหลมาเทมาทุกคนนะคะ แล้วก็เรื่องที่คุณกังวลก็ คุณก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าคุณจะได้รับความเป็นธรรม ไม่ช้าก็เร็วนะ แต่แม่หมอมองว่ามันก็อีกนานอยู่นะ แต่ว่าช่วงนี้เงินทองดีนะ ให้คุณสบายใจได้เลย นะคะ สวัสดีค่ะ